นะครับเป็นบรรยากาศที่ดูแล้วก็สดชื่นครับอันนี้คือแนวธรรมชาติเลยนะครับนี่ผมให้ดูนะฮะน้ำไหลมานะฮะแล้วก็ผ่าน,นมีบรรยากาศครับไหลมาแล้วก็ไหลไปนะครับเด็กกเล่นน้ำฝั่งนั้นนี้ก็มีนะครับ เป็นบรรยากาศที่ของจอดบุรีรัมนะนี่เนะนี่ยนี่เด็กเล่นน้ำนะครับไม่รู้ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้อยู่บริเวณนี้ะเล่นน้ำได้นะครับเป็นบรรยากาศที่สบายๆนะครับมาพักกันได้นะที่บุรีรัมนะครับนะครับหลายท่านอาจจะมาเที่ยว พอแวะเข้ามานะครับธรรมชาติก็จะเป็นข้างๆข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาครับนี่ฮะนี่น้ำอ้นี่เราก็จะมีนี่บริเวณนี้ครับก็จะเป็นน้ำตกครับน้ำตกแต่ปัญหาคือมีเสียงเพลงครับกลัวติดลิกสิดเ์ครับ ไม่ว่ากันเนาะอย่าติดเกรกเกษตรก็แล้วกัน,นครับนี่ก็จะมีไนเห็ดอยู่ไหนมีเหทด,ด้วยเดี๋ยวเขาบอกว่ามีเห็ด,ด้วยนะครับโน่น no, นะฮะเห็นเห็นนี่น่ากินได้ปัญหาเลยฮนระับแถวนี้ก็จะมีปลานะครับมีปลานะครับ ี่ปลาครับนี่ปลาครับดูปลาดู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 ดจริงตรงนี้มันจะเป็นเนี่ยฮะปลาเยอะเลยครับเนี่ยครับมีมุมสวยๆอยู่ฝั่งนู้นครับอันนี้บูรีรัมนะครับที่เที่ยวเนี่ยแล้วก็จะมีเรือด้วยนะมีเสียงเพลงอะไรครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับฝั่งด้านนี้ดีกว่านะครับกับบรรยากาศนี่ฮะบรรยากาศก็ธรรมชาตินะผมบอกเลยเนี่ยนู่น่ครบ จะมาเที่ยวนะครับน่าจะเป็นช่วงเย็นๆบ่ายๆนะฮะน่าจะเป็นบรรยากาศที่น่าจะชุ่มฉ่ำชุ่มช่ำนะครับมาเที่ยวกันได้ที่บุรีรัม์นะผมถ่เยทาะสดแค่นี้เนะาะขอบคุณครับทุกท่านทีน่รับชมก็แล้วกันครับ